เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาถขันธปริตัง สีเฮสีแก้ววันทาแล้วให้สมพรสีสุโธแห่งบาวรจอมนาโคทิบดีไทย ขอวันทายอวายญาศรีปทุมมาโพพบารมีนบผู้จบงามบาดังควร ขอให้บุญสู่คำน้ำห้อยสุบาทยางเนื้อว่างสู่พระไตรแก้วเฮืองแล้วแน่นอน วอนอินทาคมไทยเทวาทุกคนแห่งมาแสดงศักดีฟ้านาคาเจ้าพระเจริญ เส้นทั้งสองพระองค์เจ้าปัดเป้าให้เย็นสุมคมแห่งวังนาคราชพระบาทไทยยินดี เสียงกองตีเสียบศอกย่อยองของสนันท่านเข่งขึ้นฟงฟ้า สัทธาเจ้า พ่อ สุโธ ย ละนา
สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนลุงป้านาอาหรือรวมทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อ มื้อนี้พามาชมบารมีของพ่อปู่แม่ย่าครับ บุญผลากมากราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าเช่นเคยครับพี่น้อง มาขอโชคขอพรขอลาภครับผม เมื่อทุกท่านเห็นสิ่งข้างหน้านี้คือศาล พ่อปู่แม่ย่าครับผมก็ลืมอย่าอย่าลืม อนุโมทนาสาธุบุญน้ำเพิ่นนะครับเด้อครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตครั้งหนึ่งครับผมแล้วก็การนำเสนอนี้ก็เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางไกลหรือว่าผู้ที่อยู่ไกลเคียงที่เพิ่นบ่ได้มาได้เห็นเนาะครับเนาะ ครับบรรยากาศโดยรอบครับ ศาลเจ้าปู่เฮาเนี่ยเป็นดินแดนวาจาสิทธิ์ครับ เป็นถิ่นของเทพอยู่ครับ บุญบารมีของพ่อปู่แม่ย่าก็ยังนำคุ้มครอง ลูกหลานอยู่สม่ำเสมอครับผม สถานที่แห่งนี้คือวังคำชนนะครับเด้อพี่น้องครับก็คือสิทราบกันดีครับ ต้นบักเดือใหญ่ หรือว่าต้นคำชะโนดอยู่วังคำชนหรือว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ เป็นภพภูมิของเทพอยู่ครับ กายวาจาจิตตังครับผม อหังวันทานี่แหละครับผมคาถาของพ่อปู่ก็ได้ครับผมทุกคนก็ทราบดีเนาะครับ ด้านหน้านี่ที่เห็นอยู่นี่ก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเห็นแล้วหรือว่าในกับ ถ้ามีโอกาสแวะเวียนมาก็มาตักเอาน้ำเอาในหรือว่ามาบูชา อธิษฐานจิตแล้วก็มาตักน้ำมนต์มาพรมหน้าพรมหัวล้างหน้าล้างตาล้างมือครับผม เพื่อเป็นบุญวาสนาครั้งหนึ่งครับ การที่มาเอานี่ก็คืออธิษฐานเอาครับผมจิตเฮามุ่งหวังสิ่งใดครับผมปรารถนาสิ่งใดครับ พ่อปู่แม่ย่าก็จะประทานพรให้ครับพี่น้อง เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็สิมีการรำถวายครับผม โดยความศรัทธาของสายบุญหรือว่าสายธรรมของพ่อปู่แม่ย่าครับผม ก็สิมารำถวายครับ เพื่อแสดงความนอบน้อมและสักการะ ต่อสถานที่ ทางวังคำชนทางพ่อปู่แม่ย่าก็ยินดีต้อนรับเด้อพี่น้องเด้อครับผม ครับ สายบุญก็ทยอยมาเนืองๆครับผมบ่ขาดสายครับ แต่ว่าอาจจะบ่คึกคักเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง โควิดนะครับเนาะก็เซฟกัน เต็มที่ครับผม ก็ทำตามทางกระทรวงสาธารณสุขเพิ่นเข้มงวดไว้ครับผม มีการปิดจมูกล้างมือหรือว่าวัด อุณหภูมิครับผม ถึงแม้จะน้อยนิดโดยญาติโยมที่ผ่านไปผ่านมาก็ ยังคงไว้ซึ่งอานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ครับผม ภพภูมิ ของพ่อปู่แม่ย่าเฮาครับ บางท่านที่อยู่ทางไกลหรือว่าเป็น บุญบารมีของแต่ละบุคคลก็บ่ซ้ำกันนะครับเนาะได้โชคได้ลาภกันอยู่เรื่อยๆครับผม เมื่อล่าสุดนี่ก็พ่อปู่แม่ย่าเนาะ <coughs> ก็ไปเข้าฝันลูกสาวหลาพ่อปู่ลุบแล้วล่ะว่าได้แล้ว งวดที่ผ่านมากับ ลูกสาวหลาพ่อปู่ลุบก็ได้จากนี่ล่ะ พ่อปู่ ลุบเป็นผู้โยนเสือให้พ่อปู่ศรีสุโธเป็นผู้ยืนอยู่ข้างๆว่าซั่น โยนเสือคำชะโนดนั่นล่ะครับที่มีพญานาคสองตัวนะ กับทุกคนที่เป็น สายสายบุญของพ่อปู่เนาะเป็น เป็นลูกเป็นหลานของพ่อปู่ก็คือสิรู้ดีครับเสือตัวนั้นสิมีพญานาคสองตัวครับผม และเขียนไว้ว่าคำชะโนดนั่นแหละครับโยนเสือตัวนั้นให้ครับงวดที่ผ่านมาครับ เจ็ดสองบักจังๆพี่น้องแต่ว่างวดนี้ก็ได้อีกแล้วครับตามช่องบุญผลา พาโชคไว้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อบอผิด ผิดพลาดในตัวเลขหรือว่าเป็น original ของแท้ครับผม
ว่าให้พวงคาหายาสีปทุมมา
ตัวเลข
องค์มหานาคราชเจ้าขอเยี่ยมโต
เปิด เปิดเผยบ่ปิดบังครับพี่น้องครับ
ให้อยู่เย็น
ให้จับประเด็นดีๆนะครับเนาะครับ
ขอให้เป็นโพ
ทางช่องก็ภูมิใจนำเสนอได้
ใส แก้วองค์ปู
มีบุญร่วมกันเนาะครับเนาะ
ยา
ครับ
ขอบูชาเป็นมานพโพพระบารมีไทยบนบาท
เดี๋ยวสัก สักพักนี่เดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเมือง นางลำเล่าสิลำงามบ่งามเดี๋ยวติดตามชมไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็คืออ่าแอดบุญผลาอยากทราบว่า อ่าถ้าติดต่อ งานหรือว่าผู้ใดสนใจติดต่อได้ทางใดเนาะครับผม
อ่ามีเบอร์โทรศัพท์ครับ แล้วก็มี Facebook ให้ติดตามพร้อม
อ่า ครับผม
เอ่อเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม สี่ หก สาม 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 สี่ แปด
ครับ
ถ้าเป็น Facebook จะเป็นภูผาชาริโยครับ
ครับ
ภูผาชาริโยเป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าจะติดตามแฟนเพจของบูมก็ได้ครับชื่อว่าบูมภูผาในแฟนเพจ
ครับ บูมภูผาครับผมครับท้ายนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับผมครับครับเพื่อผู้ใดสนใจเนาะก็ติดต่อ
Facebook ครับ
อ่าบูม
บูมภูผา
บูมภูผาได้เด้อครับเด้อพี่น้องครับผมถ้าผู้ใดสนใจอยากให้ไปล่ำครับไปบวงสรวงหรือว่าไปทำพิธี แก้บนหรือว่า ทุกงานนั่นแหละที่อยากให้ไปล่ำให้นะครับเนาะก็ยินดีครับผม ถ้าจังใดก็ติดต่อทาง ทางบูมได้เด้อครับเด้อครับ